สวัสดีครับท่านผู้ชมผมพีระเดชศิริวชิรวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นตอนที่ 2 ซึ่งผมจะมาแนะนำการใช้งาน Microsoft Office Word 2013 เมื่อตอนที่แล้วผมแนะนำคร่าวๆ หน้าตา interface ของและวิธีการ ใช้งานเบื้องต้นของ Microsoft Office Word 2013 วันนี้ต่อจากตอนที่แล้วเป็นเรื่องง่ายๆ ต่อจากเดิมครับสำหรับมือใหม่ สำหรับ Advanced นั้น เดี๋ยวประมาณคลิปที่ 5 ที่ 6 นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอน สำหรับคนที่รู้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้เป็นคลิปสั้นๆ ประมาณ 5 นาที 7 นาทีนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้วิธีการเปิดไฟล์งานหรือการสร้างเอกสารใหม่ เข้าไปที่ Microsoft Word นะฮะ Microsoft Word หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ถ้ามี blank document ไฟล์เก่าที่เราเปิด ไฟล์ล่าสุดที่เราเคยเปิดจะอยู่ที่นี่ฮะ recent file คือไฟล์ล่าสุด ผมทำเอกสารดัมมี่เป็นจดหมายรักก็จะโผล่จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะฮะ หรือถ้าเกิดว่าใคร ไม่เคยเปิดใช้งาน หรือว่าไม่เคยใช้โปรแกรม Microsoft Word มาก่อน ซึ่งเป็น first run ซึ่งเป็นครั้งแรกในการเปิดใช้ก็จะไม่มีเอกสาร recent file ตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตรงนี้ก็กดเนี่ยฮะ Open Other Documents ก็คือเราจะเปิด จากสถานที่อื่นๆ ซึ่งไม่ได้อยู่ที่ recent file อันนี้หน้านี้ก็จะมี recent file แบบเดิมนะฮะ จะแสดง recent file นี่จะแสดงประมาณ 5 ไฟล์นะฮะ แต่เราสามารถตั้งได้ที่ option นะครับ ว่าจะแสดง recent file กี่ไฟล์ สำหรับใครที่ sign in account ของ Microsoft นะครับ ถ้าเกิดใคร sign in ตรงนี้เนี่ย จะไม่ใช่มีเฉพาะ recent file หรือ computer นะฮะ คอมพิวเตอร์นี่คือ ในเครื่องของเรานะฮะ อาจจะเป็นใน hard drive หรือว่าใน hard disk หรือว่าใน flash drive ที่เราต่อเสียบไว้กับเครื่อง ตรงนี้ก็จะเป็น Sky Drive ครับ Sky Drive นี่เป็นพื้นที่คลาวด์ฮะ เก็บเอกสารข้อมูลต่างๆ ซึ่ง Microsoft ภูมิใจนำเสนอเลยฮะ ให้กับผู้ที่ใช้ ผลิตภัณฑ์ของ Windows 8 นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี SkyDrive ซึ่งเราสามารถ browse SkyDrive ได้ฮะ พอ browse เสร็จเนี่ย มันก็จะไปโผล่ที่ พื้นที่จัดเก็บ Cloud SkyDrive ของเรา วิธีการเปิด เอกสารก็ กดที่คอมพิวเตอร์แล้วก็เลือกค่า default ของการเซฟไฟล์และการเปิดไฟล์ของ Microsoft Word หรือ Microsoft Office ก็อยู่ที่ Documents นะฮะ แต่ว่าถ้าเอกสารของท่านไม่ได้อยู่ใน Documents ก็ท่านก็สามารถเลือกที่ Navigation Pane ตรงนี้นะฮะ ว่าอยู่ที่ Flash Drive หรือว่าอยู่ที่แหล่งอื่นใด แล้วก็กด เลือกตรงนี้ได้ แล้วก็กด Open หรือ Double Click ก็ได้ เนี่ยฮะ Double Click ก็จะปรากฏเอกสารที่เราต้องการ นี่เขาจะมี ข้อความตอบรับได้ข้อความต้อนรับนะฮะ ว่า ครั้งสุดท้ายเรามา หลายสุดในครั้งสุดท้ายที่เราเปิดเอกสารอันนี้ เมื่อวันไหนวันไหนเนี่ยฮะน่ารักเชียว เมื่อเราเปิดเอกสารมาอันนี้ผม dummy นะฮะ dummy คือจด dummy คือเอกสารไม่ใช่เอกสาร สำคัญอะไรเป็นเอกสารพิมพ์เล่นๆ ใช้ lorem ipsum ส่วนใหญ่แล้วเวลาท่านผู้ชมจะพิมพ์งานเนี่ยท่านผู้ชมใช้เอกสารใช้ Word พิมพ์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ใช้สไตล์ สไตล์คืออะไรฮะเนี่ยฮะสไตล์สไตล์คือแท็บข้างบนนี่ อยู่ที่ Home เนี่ยเห็นไหมสไตล์ มีเยอะฮะเนี่ย และเราสามารถสร้างสไตล์ได้ เช่น เราบอกว่า heading ตรงเนี้ย heading คือหัวข้อเนี่ยนะฮะหัวข้อหลักคือซึ่งเป็นตัวใหญ่เนี่ย จะเป็นอยากให้เป็นฟอนต์ชนิดนี้ ขนาดเท่านี้เราก็ได้ แล้วก็สามารถเนี่ยฮะ create style ได้ ในขณะเดียวกัน ตรงนี้มีประโยชน์อะไรฮะ ตรงนี้มีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาเรา พิมพ์งานในเอกสารซึ่งมีจำนวนหน้าเยอะๆเนี่ยจำนวนหน้ามากๆเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย หัวข้อหรือ heading จะมาปรากฏตรงนี้ฮะเป็นสารบัญย่อยๆให้เรา ในการเข้าถึงหัวข้อโดยที่เราไม่ต้องเลื่อน scroll down ลงมา scroll up ลงไปขึ้นไป ให้เสียเวลา เราก็แค่คลิกเนี่ยฮะ Word ก็จะ ลงมาที่ heading โดยอัตโนมัติ เนี่ยฮะสะดวกมากฮะ สะดวกมาก เพราะฉะนั้นเวลาพิมพ์งานครั้งต่อไปนะฮะเวลาพิมพ์งาน ขอความกรุณาใช้สไตล์ครับ สร้างสไตล์ของตัวเองครับ create style แล้วก็ ปรับแต่งเองเลยฮะ สีนั้นสีนี้ heading ตัวเท่านี้ heading ของ ฟอนต์นี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ คุณท่านจะสามารถ เข้าถึงหัวข้อได้สะดวกยิ่งขึ้น อีกอย่างหนึ่งใน Microsoft Word ก็คือเหมือนเราเวลาเราอ่าน เมื่อครู่เนี่ยอยู่ที่โหมด print print ก็คือโหมดสำหรับการพิมพ์งาน อันนี้โหมดสำหรับการอ่านคือ read mode read mode ก็เหมือนกับโหมดพิมพ์งานนะฮะ เพียงแต่ว่าตัวเอกสาร ไม่สามารถแก้ไขได้ในโหมดนี้หน้านี้ ถ้าอยากจะแก้ก็ไปแก้ที่ print mode print layout mode อันนี้เหมือนกันเป็นสารบัญย่อยๆ ให้เราเข้าถึง สมมุติว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหน้าจอโน้ตบุ๊กของท่านสามารถ เป็นระบบสัมผัสนะฮะ touch screen ท่านสามารถเลื่อนได้เลยโดยไม่ต้องใช้ เนี่ยฮะ arrow icon หรือว่าใช้ arrow icon arrow button ที่คีย์บอร์ด ท่านเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปได้เลยซ้ายขวา การอ่านใน read mode นี่อ่านจากซ้ายไปขวานะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่จากบนลงล่างเหมือนใน print layout ถ้าหากจากจะกลับก็กลับไปที่นี้ นี่ครับ และตัวหนังสือ ที่ read mode ตัวหนังสือถ้าเกิดว่าเล็กไปเพิ่มได้ครับ เพิ่มได้เพิ่มจากร้อยปกติจะอยู่ที่110อันนี้มัน140ก็เพิ่มได้ที่ ขยายใหญ่ได้เหมือนกับโปรแกรมที่ใช้อ่าน e-book อะฮะ เช่นโปรแกรม EPUB ที่เราไปดาวน์โหลดมาจาก ที่เราไปซื้อมานะฮะ คล้ายๆกันนะฮะ เหมือนกันเลยไม่ใช่คล้าย ซึ่ง Word ก็เปิดได้นะฮะ เปิดโปรแกรม นามสกุล EPUB ได้ ทีนี้เวลาปิดก็ เหมือนเดิมครับ ไปหน้าไฟล์คลิก แล้วก็นี่ฮะ เลื่อนลงมา close close ปิด ปิดก็ปิด ปิดเลย ถ้าท่านไม่ได้แก้ไขไฟล์งานนั้น เขาก็จะปิดให้โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าท่าน แก้ไขเช่นพิมพ์เพิ่มหรือเปลี่ยนอะไรในไฟล์งานนั้น ก็จะปรากฏ dialog box ตรงนี้นะฮะ มาเตือนว่า เราจะ เซฟไฟล์ที่ปิดนี้หรือไม่ เราก็เลือกว่าจะเซฟหรือไม่ วิธีการอีกวิธีการหนึ่งใช้ shortcut ฮะเวลาเปิดหรือปิดไฟล์ shortcut ก็คือกด Control Control เปิดก็คือ Control O Control O คือ Open เนี่ยฮะ ก็จะมานี้ แล้วเราก็คลิก แล้วจะปิด แหมนี่ก็เอาใจใส่ผู้บริโภคเหลือเกินนะฮะ Welcome back สมมุติจะปิด Control W เนี่ยฮะ ปิด ปิดได้เลยใช้ Control W หรือถ้าจะเปิดเอกสารใหม่ก็ Control New ฮะ Control N เนี่ยฮะ ก็จะ เราสามารถพิมพ์ไปได้เลย เอาละฮะ วันนี้สำหรับเปิดปิดและ ใช้งานการ เปิดปิดเอกสารของ Microsoft Word 2013 แค่นี้นะฮะ ใครต้องการที่จะติดตาม tutorial หรือว่าการสาธิตวิธีการใช้งาน Word 2013 ขอความกรุณา Subscribe นะครับ ท่านจะได้รับวิดีโอก่อนใครเมื่อผมเอามาลง มีอะไรคอมเมนต์ติชมได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ